สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมันนี่ทีวีนะครับ วันนี้ผมก็จะมามาบอกเรื่องที่ผมไม่ได้ เล่นเกมลง YouTube นะครับ มันเป็นเพราะว่าไมค์หูฟังของผมนะครับเนี่ยครับ นะครับ มันไมค์มันพังครับโอ้หูมันได้ยินแค่ข้างเดียวนะครับ ผมเลยไม่สามารถไอ้นี่ได้นะครับ และ เกมที่ผมเล่นนะมันเป็นเกมในเน็ตนะมันไม่ใช่แบบของ Steam นะแต่ผมผมหาวิธีเติม Steam กันนะผม เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูแล้วกันนะ อืม เรามาบอกแค่นี้นะครับ กดติดตามนะเพื่อติดตามคลิปใหม่นะแต่ผมกำลังเก็บตังค์ซื้อหูฟังอยู่นะครับ นะครับ กดติดตามคลิปใหม่นะครับและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าถ้าเป็นคลิปอะไร ติดตามชมแล้วสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊าย